ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ชาวราศีธาตุน้ำยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Judgement Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับหมอเมย์เหมือนเดิมนะคะ ก็คนที่ติดตามมาตลอดขอบคุณมากๆ คนที่เข้ามาใหม่ยินดีต้อนรับเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ก็อย่างที่ทุกคนรู้เนาะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปความรักของชาวราศีธาตุน้ำนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนาะของเดือนพฤษภาคมนะคะอ่ะมาดูกันว่าความรักธาตุน้ำจะเป็นยังไงบ้างนะ Journey นะคะ หมายเลขสอง คุณมีโอกาสจะได้เดินทางท่องเที่ยวนะคะ หมายเลขสิบเอ็ด ว้าว อ่า Cornucopia นะคะ มันเป็นไพ่ของความโชคดี หมายเลขสิบเอ็ดนะคะ การ manifest นะคะ ถ้าตอนนี้คุณ manifest ในเรื่องของการเดินทาง คุณมีโอกาสที่ได้เดินทางท่องเที่ยวโยกย้ายนะคะ ชีวิตคุณเองกำลังจะได้ไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ได้ไปทำอะไรใหม่ๆ มีหนทางใหม่ๆ ให้คุณต้องเลือกเดินนะคะ ใต้สำรับเป็นไพ่หมายเลขสี่สิบห้า A Man Holding a Heart ถ้าคุณโสดอยู่ไม่มองว่าคุณมีโอกาสนะคะ ที่จะได้เจอหนุ่มนะคะ หนุ่มสาวที่อาจจะเป็นคนโรแมนติก เขาพร้อมที่จะมอบความรักที่ดีๆให้กับคุณ ตอนนี้ชาวราศีธาตุน้ำเตรียมตัวให้พร้อมกับการเดินทาง ช่วงนี้คุณอาจจะต้องเดินทางบ่อยเป็นพิเศษก็ได้นะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้รับความโชคดีจากการเดินทางนะคะ แล้วก็มีโอกาสจะได้ไปในที่ที่คุณเองอยากจะไปนะคะ ความรักเมย์มองว่ามีคนที่อยากที่จะเข้ามามอบความรักความสัมพันธ์ให้กับคุณ เข้ามามอบสิ่งดีๆให้กับคุณ เป็นคนที่ค่อนข้างโรแมนติกมาก ถ้าคุณชอบแนวแบบหนุ่มผมยาวนะคะ สายแบบอาสายติดๆหน่อยอะไรเงี้ย ก็มีโอกาสที่จะมีลักษณะนั้นเข้ามาจีบ ถ้าคุณเป็นผู้ชายเมย์มองว่าผู้หญิงคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้าง มีความยูนิคในตัวเอง มีความแบบโดดเด่นอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวเองที่อาจจะไม่ได้เหมือนคนอื่นนะ รูปร่างหน้าตาอาจจะแบบ เอ่อ <laughs> ไม่ได้บอกนะคะว่าแบบเป็นคนไม่สวยอะไรเงี้ย แต่เมย์บอกว่าเขาเป็นคนที่มีหน้าตาหรือว่าลักษณะที่ค่อนข้างเด่นหรือว่าโดดเด่นจากคนคนอื่นอะไรเงี้ยนะ อืมอ่ะไหนดูซิไพ่อยากจะบอกอะไรต่อ ไพ่ The Fate หมายเลขสิบเจ็ดนะคะ ไพ่บอกว่าสิ่งที่คุณจะต้องเจอ มันคือหนทาง มันคือโชคชะตาที่คุณจะต้องเจอค่ะ อ่า หมายเลขห้าสิบเอ็ดนะคะ Milk and Honey ใต้สำรับเป็นไพ่ Thinker หมายเลขสี่สิบสี่ ช่วงนี้คุณอาจจะเป็นพวกคิดเยอะคิดมากนะคะ มีเรื่องให้ต้องคิด หรือมีเรื่องให้ต้องกังวล ไพ่บอกว่าช่วงครึ่งเดือนแรกนี้เป็นช่วงที่โชคดีกำลังจะเข้ามาหาคนหนึ่งเลยโชคดีเรื่องของการเดินทาง มีโอกาสไปในที่ที่อยากจะไป มีโอกาสจะเดินทางร่วมกันกับคนรักนะคะ สิ่งที่คุณเจอโชคชะตาที่คุณเจอตอนนี้มันเหมือนกับว่า ขอแค่คุณมีศรัทธานะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณเองมีศรัทธาเรื่องของความรักมาตลอด มีศรัทธากับตัวเองมาตลอด ก็เลยทำให้ช่วงนี้มันเหมือนเป็นช่วงที่คุณเอง enjoy กับผลลัพธ์ที่ตัวเองสร้างมาก่อน หรือสร้างมาก่อนแล้วในอดีตนะคะ มันเป็นความเชื่อที่ทำให้ตัวคุณเองได้เจอในสิ่งที่ตัวเองจะต้องเจอในทุกวันนี้ ถ้าตอนนี้คุณเองกังวลนะคะ หรือมีเรื่องให้คิดมาก โดยเฉพาะเรื่องของความรัก ช่วงนี้คุณค่อนข้างใช้ตรรกะ ใช้เหตุผลในการเลือกค่อนข้างเยอะนะคะ ไพ่บอกว่าลองเลิกใช้เหตุผลดูแล้วลองฟังหัวใจดูว่าสิ่งที่หัวใจตัวเองเรียกร้องณตอนนี้คืออะไรนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก ถ้าเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของคุณนะคะ ก็ฟังกันต่อได้เลยโดยการใช้ไพ่ทาโร่นะคะ ต่อไปเมย์จะใช้ไพ่ทาโร่ในการดูนะความรักของชาวราศีธาตุน้ำนะว่าเป็นยังไงบ้าง เอาเป็นว่าในช่วงครึ่งครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ คุณจะโชคดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ถ้าโสดอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ตัวคุณเองต้องการมาตลอด คนที่ตัวคุณเองใฝ่ฝันมาตลอดนะคะ อ่ะ ไหนดูซิ ขออนุญาตดูนะคะ พลังงานของชาวราศีธาตุน้ำช่วงนี้ว่าเป็นยังไงบ้าง ความคิด ความรู้สึก ความรักนะคะ ชีวิตตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ไหนดูซิ The Tower นะคะ มันเหมือนมันมีอะไรที่มันเกิดขึ้นแบบกระทันหัน บางคนอาจจะมีการเลิกลากระทันหันนะคะ ไปรับรู้อะไรมากระทันหัน แม่อยากจะบอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นให้รู้เลยว่า เพราะว่ามันจำเป็นจะต้องเกิด เพราะว่ามีไพ่ The Fate ขึ้นมาเมื่อกี้ แล้วไพ่ The Tower เขาบอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันมีเหตุผลเสมอ The Tower จะเข้ามาพังในสิ่งที่มันไม่ใช่นะคะ ในชีวิตของคุณ เพื่อให้ตัวคุณเองได้ไปเจอสิ่งที่ใช่มากกว่า หรือว่าไปเส้นทางที่มันเป็นของคุณจริงๆนะคะ Six of Cups ว้าว บางคนคนเก่าติดต่อมาแบบตัวคุณเองไม่ได้ตั้งตัวหรือเปล่าเอ่ย อ่า Page of Swords นะคะ ไพ่ The Star แล้วก็เป็นไพ่ Page of Wands ชาวราศีธาตุน้ำนะคะ พลังงานของคุณแบบว่ามันเหมือนมันมีอะไรเกิดขึ้นแบบกระทันหัน แบบที่ตัวคุณเองไม่ได้แพลนนะคะ แบบที่ตัวคุณเองไม่ได้ตั้งตัว อาจจะเกี่ยวข้องกับคนเก่าๆที่ติดต่อกลับมา เขาถ้าเขาไม่ติดต่อกลับมา คุณเองอาจจะเห็นเขาเข้ามาส่องสตอรี่คุณ คุณเองอาจจะเห็นเขาเข้ามาป้วนเปี้ยนนะคะ ชีวิตของตัวคุณในช่วงนี้นะคะ มันน่าจะเป็นเรื่องที่ตัวคุณเองไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ไม่เชิงว่าไม่ได้ตั้งใจ คือไม่ได้คาดหวังว่ามันจะเกิดขึ้น คุณมีโอกาสจะได้รับนะคะ บทสนทนาหรือข้อความจากเพื่อนเก่าจากสังคมเก่าๆ จากคนเก่าก็ได้ ไพ่เดธนะคะ เนี่ยมันเหมือนมันมีอะไรที่เกิดขึ้นโดยกระทันหัน ถ้าในกรณีที่คุณกับคนคนนี้นะคะ เลิกกันกระทันหันไม่ได้คุยกัน ไม่ได้ปรึกษากัน เลิกกันไปเลยทะเลาะแล้วก็หายกันไปเลย มีโอกาสที่เขาเองจะติดต่อกลับมาหาคุณในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ Six of Cups Two of Wands นะคะ เป็นคนเก่าที่อยู่กันคนละที่ไหมนะคะ คนไกล คนที่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน คนต่างประเทศนะคะ หรืออาจจะเป็นคนไทยที่อยู่ต่างประเทศก็ได้ แต่เมย์รู้สึกว่าน่าจะเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ ใต้สำรับเป็นไพ่ Temperance คุณมีโอกาสจะได้เดินทางโยกย้ายนะคะ กลับอาจจะหมายถึงกลับไปในสถานที่ที่ตัวเองอยากจะไป หรือว่าไปในสถานที่ที่ตัวเองเคยไปมาแล้ว แล้วอยากกลับไปอีกก็มีโอกาสที่จะได้ไปนะคะ เป็นไพ่ Temperance ช่วงนี้มีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องเก่า คนเก่า สังคมเก่า ความรักเก่าๆนะคะ จะมีติดต่อเข้ามา แต่พลังงานของคุณตอนนี้เมย์มองว่าคุณเองสามารถที่จะเลือกได้ตัดสินใจได้ว่าคุณเองจะเลือกใครหรือว่าจะทำยังไงกับชีวิตตัวเองนะคะ เพราะไพ่คิดว่าตัวตัวคุณเองอะฮีลแล้ว ตัวคุณเองเยียวยาหัวใจตัวเองได้แล้วระดับหนึ่ง แล้วก็รู้สึกว่าค่อนข้างมั่นคงกับความรู้สึกตัวเอง พอสมควรนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะเลือกที่จะคุยนะคะ เปิดตัวเลือก แต่ว่าอาจจะไม่ได้อยากที่จะให้ความชัดเจนกับใคร หรือว่ายังไม่ได้ลงหลักปักฐานกับใคร เพราะตัวคุณเองมีโอกาสที่จะต้องเดินทางไกล หรือว่ามีโอกาสที่จะต้องโยกย้ายนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องงานขอแทรกนิดนึง จริงๆมันเป็นเรื่องความรักนะ แต่เมย์ขอแทรกเรื่องงานนิดนึง คุณเองอาจจะมีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนนะคะ อะไรบางสิ่งบางอย่างภายในองค์กร หรือว่าตำแหน่งที่คุณเองทำอยู่ไปในในตำแหน่งที่ดีขึ้นนะคะ นี่ไพ่ขึ้นมานะ ลักษณะธาตุน้ำเหมือนตอนนี้คุณเองเหมือนคนที่โสดอยู่มากกว่านะคะ โสดโปรไฟล์ดีนะคะ ช่วงนี้ดูดีขึ้น มีเสน่ห์ขึ้น รู้สึกคุณจะรู้สึกว่ามีออร่านะคะ มากขึ้นกับตัวคุณเอง มีโอกาสที่คนเก่าจะทักมานะ จะได้เดินทางไปสถานที่เก่าๆเนาะ หรือว่าอาจจะ <coughs> มีคนเก่ากลับมานั่นแหละนะ คนเก่าคนไกลนะคะ <laughs> เขาอาจจะเป็นชาวราศีกุม หรือว่าชาวราศีกัน หรือว่าชาวราศีธาตุดินได้นะคะ ที่อาจจะติดต่อเข้ามานะ อ่ะโอเค สำหรับคนที่มีคนคุยนะคะ มีคู่กรณี หรือว่ามีคู่ครองอยู่แล้วเนี่ย มาดูกันว่าเขาคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ The Sun ขึ้นมา ว้าว The Sun ขยายไพ่ The Tower มีโอกาสที่ตัวคุณเองหรือตัวเขานะคะ จะได้รับความชัดเจนอะไรบางสิ่งบางอย่าง มันจะมาจากตัวเขาเอง เพราะว่าไพ่ในความรู้สึกของเขามันเป็นไพ่ The Sun ไพ่ The Emperor ชาวต่างชาติขึ้นมานะ ชาวราศีเมษก็ขึ้นนะคะ เมษสิงห์เนาะ Seven of Coins โอ้ว้าว ไพ่สวยมาก Ten of Cups นะคะ แล้วก็ไพ่ Three of Wands โอเค คนคนนี้สิ่งที่เขาคิดและรู้สึกกับคุณนะคะ ตอนนี้พลังงานความรู้สึกที่เขามีให้คุณค่อนข้างชัดเจนมากว่าอยากที่จะจริงจัง อยากที่จะชัดเจนนะคะ เหมือนเขารอคอยรอจังหวะเวลาให้มันลงตัว มากกว่านี้ก่อน เมย์มองว่ามันอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นเร็วๆนี้ในเรื่องของความชัดเจน หรือว่าในเรื่องของการคุยกัน เป็นมั่นเหมาะนะคะ มันเมย์รู้สึกว่าอาจจะต้องเป็นช่วงหลังกรกฎาเป็นต้นไป หรือว่ามันอาจจะมีความล่าช้า หรือมีความดีเลย์อะไรบางสิ่งบางอย่างจากคนคนนี้ อาจจะเป็นในเรื่องของการงาน อาจจะเป็นในเรื่องของระยะทางก็ได้ที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ กับความรักความสัมพันธ์นี้เนาะ แต่เมย์มองว่าตัวเขาเองค่อนข้างรักคุณมากนะ อยากที่จะให้คุณเป็น เป็นคนในครอบครัวของเขา แล้วก็อยากที่จะคบยาวๆนะคะ พลังงานที่ได้จากคนคนนี้เลยคือเขาเป็นคนที่โตขึ้น ไม่ว่าในอดีตที่ผ่านมาเขาจะเป็นคนลักษณะไหน แต่เมย์มองว่าเขาโตขึ้น แล้วเขาเข้าใจอะไรมากขึ้นในความรักความสัมพันธ์ The Sun The Moon อะไรที่คนคนนี้เคยไม่ชัดเจนนะคะ หรือว่าตัวเขาเองอาจจะมีความกังวลอะไรในอดีตที่ผ่านมา ไอความกังวลนั้นนะคะ มันจะได้รับการเคลียร์ ได้รับการแก้ไขในฝั่งของเขานะ อืม ขยายไพ่ The Emperor King of Cups ไม่รู้สึกว่าเขาโตขึ้นจริงๆ เขาเป็นคนที่อ่อนโยนขึ้นนะคะ ใจเย็นขึ้นนะคะ เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เป็นผู้นำมากขึ้น ก่อนหน้านี้คุณอาจจะ ถ้าก่อนหน้านี้คนนี้เป็นคนเก่านะ น่าจะเลิกกันไป เพราะว่าตัวเขาเองอาจจะยังเป็นเด็ก หรือว่าอาจจะมีเรื่องราวอะไรที่รู้สึกว่ามันยังไม่เข้าใจกัน หรือว่ามันยังปรับตัวกันไม่ได้นะคะ มันก็เลยต้องเลิกกันไปในอดีตนะ เขาอาจจะเป็นชาวราศีพิจิกได้นะคะ อ่ะ ขยายไพ่เจ็ดเหรียญ Two of Wands เขารอที่จะเดินทางมาหาคุณน่ะ มันเหมือนเขามีการวางแผน มีการคิดอะไรไว้แล้วนะคะ แต่ว่ามันยังไม่ได้มี action อะไร อืม เขาอาจจะรอให้ความกังวลนะคะ อะไรบางสิ่งบางอย่างมันเคลียร์ไปก่อนก็ได้ Ten of Cups Four of Cups คนคนนี้คุณกับเขานะ อาจจะเป็นฝั่งเขาหรือฝั่งคุณที่อาจจะเคยมีครอบครัวมาก่อน หรือว่าเขาอาจจะเคยผิดหวังกับความรักมาก่อน มันก็เลยเหมือนเป็นจุดหรือเป็นปัญหาที่ทำให้ความรัก ระหว่างคุณกับเขาในอดีตที่ผ่านมาไม่ได้ก้าวหน้า เพราะว่าเหมือนเขามีปมเรื่องนี้อยู่นะคะ Page of Coins นะคะ เขาเองก็ยังอยากที่จะคุยกับคุณเรื่อยๆ ดูคุณไปเรื่อยๆ มีโอกาสว่า ถ้าคุณรอได้นะคะ คนคนนี้เขาคิดว่าอาจจะว่าภายใน สาม ปีที่อาจจะคิดในเรื่องของการจริงจังการแต่งงานอะไร ลักษณะนี้ แต่เมย์มองว่า เขาก็ไม่ได้มองคนอื่นนอกจากคุณ ถ้าคุณเองกังวลว่าเขามีคนอื่นไหม ไม่ได้มีนะคะ ไม่ได้มองคนอื่นนอกจากคุณ ไม่ได้ไปปันใจให้ใครนอกจากคุณ แต่ว่ามันเหมือนกับมันมีพลังงานของความไม่มั่นใจอะไรบางสิ่งบางอย่างในคนคนนี้ ไม่ได้มีไพ่ที่เกี่ยวกับมือที่สาม ไม่ได้มีไพ่ที่เกี่ยวกับว่าตัวคุณเองเป็นคนที่ต้องเป็นตัวเลือกนะคะ มันขึ้นว่าแค่มีอะไรบางสิ่งบางอย่างในใจของคนนี้ที่ยังติดอยู่ ที่ยังไม่เคลียร์นะคะอ่ะใต้สำรับเป็นไพ่ The Chariot มีโอกาสที่เขาจะเดินทาง มาเจอคุณเร็วๆนี้ หรือว่าคนคนนี้จะต้องได้เดินทางไปในสักที่หนึ่งนะคะ สถานที่หนึ่ง เขาอยากจะมาเจอคุณมากนะ ถ้าในกรณีที่ไม่ได้คุยกัน ไม่ได้ติดต่อกันแล้วอยู่ไกลกันเนี่ย มีโอกาสที่เขาจะติดต่อมานะคะ แล้วก็ ก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางมาเจอกันด้วยนะคะ ชาวราศีกรกฎขึ้นมา เดือนที่สำคัญ ถ้าเรื่องราวนี้เป็นเรื่องของคุณนะคะ เดือนที่สำคัญจะเป็นช่วงเดือนกรกฎานะ ประมาณนั้นนะคะ มาดูกันว่าคนคนนี้ถ้าเขาบอกอะไรกับคุณได้เขาอยากจะบอกอะไร <coughs> ลัคนาที่เกี่ยวข้องนะคะ ราศีลัคนาที่เกี่ยวข้องเนาะ สิงห์นะคะ เมษ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ราศีกุม ชาวราศีกรกฎนะคะ มีอะไรอีก ประมาณนี้ ประมาณนี้เนาะ ดูว่าถ้าคนคนนี้เขาบอกอะไรกับคุณได้ เขาอยากจะบอกอะไรคะ บุคคลคนนี้ถ้าเขาบอกอะไรกับคุณได้ เขาอยากจะบอกอะไรเอ่ย The timing just wasn't right for us เขาบอกว่า เวลามันไม่ใช่สำหรับเรานะคะ เวลาที่คุณกับเขาเจอกันมันเป็นเวลาที่ไม่ใช่เนาะ I replay our conversations over and over เขาเองอะย้อนแชทนะคะ คิดถึงบทสนทนาระหว่างคุณกับเขาเสมอ I know that I crossed the line with you บางคนเขาอาจจะทำเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่มันมากเกินจนคุณเองที่จะให้อภัยเขาได้แล้วก็ได้นะคะ I am grateful for a spiritual lesson เขาบอกว่าเขาขอบคุณนะที่คุณได้สอนบทเรียนอะไรบางสิ่งบางอย่าง เกี่ยวกับจิตวิญญาณให้กับเขา I want to tell you how I feel นะคะ เขาอยากจะบอกคุณว่าตัวเขาเองรู้สึกยังไง I will wait for a sign from you เขาอยากจะเขาจะรอสัญญาณอะไรบางสิ่งบางอย่างจากคุณนะ You were the best thing in my life เขาบอกว่าคุณเองคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตเขา หรืออาจจะเคยดีที่สุดในชีวิตเขานะคะ I lost myself for a little while ช่วงเวลานั้นที่คุณกับเขาอาจจะมีปัญหากันหรือเลิกกัน หรือว่าเขาทำอะไรที่มันแย่กับคุณน่ะแม้ว่าช่วงเวลานั้นเขาน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เขาเองน่าจะสูญเสียความเป็นตัวเองไปนะคะ Just being near you is intoxicating เขาบอกว่าแค่แบบอยู่ใกล้ๆคุณอ่ะมันไม่ toxic นะคะ มันดีไปหมด มันสบายใจไปหมดเวลาอยู่กับคุณนะ I don't react when people mention you เขาบอกว่าเขาไม่ได้ react เวลาใครถามถึงคุณเขาก็จะนิ่งๆ เงียบๆ นะคะ I look for you everywhere แต่ว่าเขามองหาคุณในทุกๆที่ที่เขาไปเลยนะ <laughs> โอเค มาดูว่าไพ่ Romance Angel อยากจะบอกอะไรนะคะ กับชาวราศีธาตุน้ำในเรื่องของความรัก ไพ่ Romance Angel อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีธาตุน้ำในเรื่องของความรักคะ Let your friends help you นะคะ Ask for and accept a support from other นะคะ ปล่อยให้เพื่อนของคุณช่วยคุณไหมนะคะ ปรึกษาเพื่อนในเรื่องของความรักก็ได้นะคะ หรือว่าตัวใครสักคนหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะเข้าหาคุณทางเพื่อนของคุณก็ได้นะ Healing family issue นะคะ Your love life benefits as you forgive your parents. Playfulness นะคะ To recapture romance, allow your inner youthful spirit of fun to shine เดี๋ยวเมย์พูดทีเดียวเนาะ Honeymoon นะคะ Enjoy the bliss of holiday together มีโอกาสจะได้เดินทางร่วมกันนะคะ ได้ใช้เวลาร่วมกันในสถานที่ที่โรแมนติก Forgiving and learning นะคะ As you release as you release and heal the past, you experience more love in your present moment นะคะไพ่บอกว่าอยากที่จะให้ตัวคุณเองเรียนรู้แล้วก็ให้อภัยกับตัวเองในอดีตที่ผ่านมา เรียนรู้นะคะกับความรักที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นการให้อภัยตัวเองหรือให้อภัยเขา คุณจะให้โอกาสเขาหรือไม่อันนี้อยู่ที่ตัวคุณเองตัดสินใจ ให้บอกว่าคุณเองอาจจะมีปัญหา มีทรามาอะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับครอบครัวที่ตัวคุณเองจะเป็นจะต้องหิว จะต้องเยียวยาตัวเองให้พ้นจากปมนั้นนะคะ เพื่อให้ตัวเองได้ดึงดูดความรักที่ดีกว่าเข้ามา ถ้าคุณเองสามารถที่จะแก้ไขปัญหานั้นได้ หรือว่าแก้ไขปมของตัวเองได้เมย์มองว่าคุณเองจะดึงดูดความรักที่โรแมนติก ความรักที่มีทั้งความเป็นเพื่อนนะคะ แล้วก็ทั้งโรแมนติก แล้วก็อ่อนโยน แล้วก็อ่อนหวาน แต่ก็สนุกสนานในเวลาเดียวกันนะคะ เข้ามานะก็ได้ โอเค มาดูว่าไพ่ Rose Oracle อยากจะให้คำแนะนำอะไรนะคะ ชาวราศีธาตุน้ำนะไพ่ Rose Oracle อยากจะให้คำแนะนำอะไรชาวราศีธาตุน้ำคะ Rose without thorns นะคะ You have a right to joy to your joy peace sweetness of life เขาบอกว่า คุณเองอะมีสิทธิ์นะคะที่จะ enjoy กับกับชีวิตของคุณอะคุณมีสิทธิ์ทุกอย่างที่จะมีความสุข คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกใช้ชีวิตอย่างสงบสุข แล้วก็แบบเป็นความอ่อนหวานของชีวิตอะคุณเองเลือกได้ คุณมีสิทธิ์ให้ตัวคุณเองนะคะตอกไม่ใช่ตอกย้ำสิ ย้ำกับตัวเองตลอดเวลาว่าทุกสิ่งที่คุณต้องการในชีวิต มันเป็นของคุณ ความสุขนะคะ ความรักแบบไหนที่คุณต้องการ มันก็มีโอกาสที่จะเป็นของคุณ มันก็เป็นของคุณนะคะ ความสงบสุขที่คุณต้องการหรือมองหา มันเป็นของคุณอยู่แล้ว เพียงแค่ว่าคุณเองอ่ะจะปล่อยให้ตัวเองได้อ่าได้มีความสุขได้ว่าหรือว่าได้ได้ enjoy กับสิ่งนั้นหรือเปล่านะคะอ่ะมาดูว่าไพ่ The Whisper of Love อยากจะให้คำแนะนำอะไรกับชาวราศีธาตุน้ำในเรื่องของความรักนะคะ หมายเลขเจ็ดนะคะ The only thing that's real is that is real is love นะคะ Shift your focus back to love เพราะว่าสิ่งเดียวที่มันเป็นความจริงคือความรักนะคะ ให้คุณเองอะเอาโฟกัสของตัวเองอะกลับไปที่ความรัก คุณสังเกตไหมว่าความรักอะมันไม่ได้มีแค่ ที่มันเป็นคู่ครอง มันมีทั้งแม่ลูกนะคะ มีทั้งเพื่อน มีทั้งครอบครัว มีทั้งสังคมรอบข้าง มีทั้งการรักตัวเอง มันอยู่ที่ว่าตัวคุณเองอะสามารถที่จะมองเห็นในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่นะคะ หรือว่า appreciate ในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ได้มากน้อยแค่ไหน กับความรักกับสิ่งดีๆที่คุณมีอยู่แล้วนะ ชาวราศีธาตุน้ำก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วค่ะกับความรักของชาวราศีธาตุน้ำนะ ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงขอบคุณที่เสียสละฟังกันมาจนถึงตอนนี้ อยากดูดวงส่วนตัวปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์ ไอ ดี ที่มีให้ไว้ใต้คลิปหรือคลิกลิงก์ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย